โอ้กะจู๋ กำเนิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เกิดจากการฝันของเพื่อนซี้อย่างโจ้ จิรยุทธ ภูวพูนผล และอู๋ ชลากร เอกชัยพัฒนกุล ที่อยากเป็นเกษตรกร ภายหลังเรียนจบทั้งคู่จึงเดินหน้าลุยทำฟาร์มผักออร์แกนิกให้กลายเป็นธุรกิจร่วมกัน และเปิดร้านอาหารเพื่อสุขภาพแห่งแรกที่จังหวัดเชียงใหม่ ในสองปีถัดมา ซึ่งคำว่าโอ้กะจู๋มาจากคำผวนของชื่อทั้งคู่นั่นเอง เพราะเป็นชื่อที่ลูกค้าจดจำได้ง่าย และทำให้ร้านได้รับความสนใจอย่างรวดเร็ว จนมีพาร์ทเนอร์ธุรกิจเพิ่ม คือต้องวรเดช สุชัยบุญสิริในเวลาต่อมา ในขณะที่ชื่อบริษัทปลูกผักเพราะรักแม่ ยังเป็นการสื่อภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่อบอุ่น สะท้อนถึงความสะอาด ปลอดภัย เสมือนทำอาหารให้คุณแม่รับประทาน และแม่ยังสื่อได้ว่าเป็นตัวแทนความห่วงใยของคนในครอบครัวอีกด้วย จากหนึ่งไร่ขยายสู่ สองร้อย ไร่ สวนผักแห่งแรกถูกสร้างขึ้นบนพื้นที่ หนึ่งไร่ภายใต้แนวคิดธุรกิจที่ที่คำนึงถึงผืนดิน ผลิตผลครอบครัวและชุมชน แม้ช่วงเริ่มต้นธุรกิจจะต้องเจอบทพิสูจน์ ความตั้งใจหลายครั้งทั้งวิกฤตน้ำท่วม พายุทำให้โรงเรือนได้รับความเสียหาย และไม่สามารถทำการเพาะปลูกผลผลิตได้ในที่สุด จึงตัดสินใจก่อสร้างโรงเรือนขึ้นใหม่อีกสองหลัง โดยใช้วัสดุแบบผสมผสาน ระหว่างไม้สักและเหล็ก จึงแข็งแรงมากขึ้น จากนั้นนำมาสู่การต่อยอดธุรกิจร้านอาหารโอ้กะจู๋สำหรับคนรักสุขภาพภายใต้คอนเซปต์ From Farm to Table โดยเน้นเมนูสลัดออร์แกนิกจากสวนตนเอง เสิร์ฟคู่น้ำสลัดโฮมเมดสูตรคุณแม่ โดยแบ่งหน้าที่การบริหารได้แก่โจ้ดูแลฟาร์มผัก อูดูแลการตลาดร้านอาหารและเมนูอาหาร และต้องดูแลเรื่องปุ๋ยอินทรีย์ ระบบโลจิสติกไปจนถึงเครื่องจักรต่างๆ จนปัจจุบัน สวนผักขยายตัวเป็น สี่ ฟาร์ม รวมพื้นที่กว่า สองร้อย ไร่ เพื่อผลิตผักให้เพียงพอต่อร้านอาหารโอ้กะจู๋
โอ้กะจู๋ แบ่งธุรกิจปัจจุบันเป็น สาม ประเภทได้แก่ หนึ่ง บริการและจำหน่ายอาหารภายใต้แบรนด์โอ้กะจู๋ จัดจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพประเภทต่างๆ อาทิ สลัด สเต็ก สปาเกตตี้ อาหารจานเดียว ขนมหวาน น้ำผักผลไม้ สอง ร้านอาหารประเภทจานด่วน ภายใต้แบรนด์โฮกะจู๋แวปแอนโร จำหน่ายสลัด แรปสลัด แซนด์วิช และเมนูสุขภาพพร้อมหยิบ เพื่อตอบโจทย์ชีวิตที่เร่งรีบได้ และ สาม ร้านน้ำผักผลไม้เพื่อสุขภาพ ภายใต้แบรนด์โฮจุ้ย ซึ่งต่อยอดจากเมนูน้ำผักออร์แกนิกและผลไม้ที่จำหน่ายในร้านโอ้กะจู๋ บริษัทปลูกผักเพราะรักแม่ มีเป้าหมายที่จะดำเนินงานขยายครบ หกสิบเจ็ด สาขา ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
เข้าของคน สี่ถึงห้า คนนะครับผม
โอ้ยรุด
มันก็มีการสามได้อยู่สามเพียงดำน้าสาม
รุดกับมือกลุ่ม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 กำไว้
มันจะมีเครื่องสามก้าเครื่องสามก้า
อันนี้ยายกล้า
ซ่อมเอาโอ้ต้นยายก้าบ่แม่นยายก้า
หลังจาก เครื่องย้ายก้าย้ายก้าเสร็จแล้วนะครับทั้งสี่ฐานนี้จะถูกลำเลียงเพื่อให้ คิว ซี ตรวจอีกรอบนึงเพราะเราสังเกตได้ว่ามันมีบางหลุมหรือบางต้นที่เครื่องไม่สามารถหยิบได้เพื่อให้ คิว ซี ซ่อมแล้วปลูกใหม่อีกทีนะครับผม พอถาดออกไปเสร็จปุ๊บทาง คิว ซี เขาจะซ่อมอีกทีนึงบางหลุมที่ไม่มีต้นกล้า ที่ถือเข้ามาเลยครับ พอ คิว ซี ตรวจสภาพต้นกล้าทั้งสี่ถาดครบแล้วว่าโอเคมีถาดมีต้นกล้าครบแล้วก็จะนำใส่เครื่องขึ้นรถเพื่อเอาไปปลูกในโรงเรือนต่อไปครับผม
วัสดุที่เราใช้ก็ โดยเราจะรวมเตรียมวัสดุทั้งหมดนะครับตักใส่รถตัก ผสมเข้าไปในเครื่องผสมเครื่องสีส้มนะครับสองเครื่องนี้เหมือนเหมือนกันครับ เราจะทำการปั่นผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วก็จะปล่อยออกมา พอปล่อยออกมาปุ๊บ เราจะใช้รถตักนะครับตักเข้าใส่เครื่องสต๊อกปุ๋ยเครื่องสีเขียวด้านนี้ครับ พอตักใส่นี่ปุ๊บเราจะเปิดสายพานเพื่อให้วัสดุ วัสดุปลูกของเราไหลเข้าเครื่องร่อนนะครับเครื่องร่อนก็จะกรองพวกเศษไม้เศษดินเศษหินทุกอย่างออกมาก็จะเหลือแต่วัสดุปลูกที่มีคุณภาพไหลเข้าไปครับ
ตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวจะมีฐานต่อไปก็คือฐานผสมวัสดุปลูกแล้วก็ปลูกในโรบอทปลูกผักนะครับขนาดละเอียดก็คือสองมิลกับขนาดที่หยาบขึ้นไปนิดนึงสามมิลสี่มิลแล้วแต่นะครับซึ่งมูลที่ไส้เดือนกินเสร็จแล้วเนี่ยก็จะลงมาอยู่ใน กินเสร็จปุ๊บประมาณหนึ่งสัปดาห์ ผมก็จะ นำพวกเศษผักที่หลังจากการตัดแต่งที่ผมจะต้องทิ้งทุกวันอยู่แล้วเพราะต้องตัดแต่งเนาะ ผมจะไม่ทิ้งให้เสีย เสียประโยชน์ก็คือนำนำกลับมาเพื่อมาแช่น้ำประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วก็พอเราแช่น้ำจนมูลวัวคายแก๊สอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาลงในบ่อที่พี่ๆทุกคนเห็นเนาะ พอเราลงไปในบ่อเสร็จปุ๊บเราก็จะนำแม่พันธุ์ไส้เดือนที่เรามีอยู่ ครับ น่าจะครบแล้วนะพี่ มาครบแล้วเนาะ ต่อเลยเนาะโอเคครับผมฐานนี้ก็คือฐานเพาะเลี้ยงไส้เดือนเพื่อที่จะนำมูลไส้เดือนเนี่ยไปทำปุ๋ยวัสดุเพาะวัสดุปลูกอะไรต่างๆนะครับก็คือจุดเริ่มต้นเนาะก็คือพันธุ์ที่เราเลี้ยงเนี่ยก็คือพันธุ์ เอ เอส นะครับก็คือ African Night Crawler นะครับ นี่นะครับ
แล้วเอามาจากไหนคะผัก
อ่าอันนี้เราจะซื้อมาจากตามท้องตลาดทั่วไปครับเพราะว่าเขามีขายเนาะแล้วก็ อันเนี้ยจะเป็นมันจะอ่าคุณสมบัติตัวเนี้ยก็คือกินไวกินจุ ครับผมแล้วก็ขยายพันธุ์ขยายพันธุ์เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เยี่ยว
ซึ่งเป็นพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงกันทั่วไปครับแล้วก็วิธีการเลี้ยงนะครับผมจะแนะนำคร่าวๆเนาะก็คือเราจะนำ
วัสดุ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนก็คือเป็นอ่าปุ๋ยอินทรีย์
เนื่องจากว่าสายพันธุ์ สามวันก็จะเห็นขึ้นมาแล้วครับ
อันนี้เพราะอะไร เพราะเมล็ดพันธุ์อะไร
ด้านในนะคะ ด้านในก็จะเป็นโรงโรงที่เลี้ยงต้นกล้านะคะ อายุแค่สิบสี่วันแล้วก็แค่สองถึงสามชั่วโมงก็เสร็จแล้วสองสามร้อยถาด ใช่ค่ะพอเสร็จแล้ว ตัวนี้เราก็จะขนไป เรียงเลี้ยงไว้ข้างในโรงเรือนที่เราเห็นนะคะเป็นหัวเข็มนะคะ ใช้ดูดแล้วก็ปล่อยตามตามแถวนะคะ ตัวนี้จะมีความแม่นยำค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็สามารถประหยัดเวลาสำหรับแรงงานของเราได้ จุดนี้เป็นจุดที่เพาะเมล็ดนะคะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของอ่า ผักสลัดแล้วก็ผักอื่นๆเนาะ ที่ไปอยู่บนจานอาหารของเรานะคะ ก็อันดับแรกเลยที่เราจะต้องเตรียมก่อนเลยคือวัสดุที่เราต้องเพาะเนาะเราจะใช้ขุยมะพร้าวกับปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เข้ามาเพาะในเครื่องโม่ตัวนี้สีสีเขียวด้านหลังของพี่เลยค่ะพี่คนสวยเนาะโอเคค่ะก็
นะครับ สาขาโอ้กะจู๋ของเราเนี่ยเป็นที่มี dine-in เนี่ยก็คือสามารถรับเข้าไปรับประทานที่หน้าสาขาได้เนี่ยมีทั้งหมด สามสิบสาม สาขา และเป็น Delivery อีก สาม สาขาเป็นโอ
ใหญ่นะฮะแล้วก็ ทั้งหมดอยู่ประมาณเกือบสี่ร้อยไร่ที่เราทำเองนะฮะแล้วก็ระยะหลังเนี่ยเราก็ห้าปีมานี้เราขึ้นไปส่งเสริมเกษตรกรที่ ปลูกข้าวโพดแล้วอยู่บนป่าต้นน้ำต้อง มีการทำลายป่ามีการเผาทุกปีให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย
บริษัทปลูกผักเพราะรักแม่จำกัดมหาชน เรามุ่งมั่นเดินบนวิถีอินทรีย์ที่ดีต่อตัวเราและสังคม เราเริ่มต้นจากแนวคิดปลูกผักเพราะรักแม่ เพื่อจะได้อยู่กับคนที่รักไปนานๆ ตามแนววิถีเกษตรอินทรีย์ ร้านโอกะจูซึ่งมาจากอู่กับโจ้ก็เริ่มต้น แม้ต้องพบเจอกับอุปสรรคนับครั้งไม่ถ้วน แต่ด้วย passion ที่ไม่เคยยอมแพ้ และพลังแห่งมิตรภาพที่คอยผลักดันให้พวกเรา